คุณพี่เอามาเนี่ยดูครับเพื่อนๆครับ ดูฮะ เยอะแยะมากมายเลย แต่ละวันเนี่ยผมตรวจแบบนี้เยอะมากนะครับคุณพี่ขยับมาใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องกลัวนะครับ <laughs> คุณพี่ทั้งสองท่านสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาจากที่ไหน
มาจากพระนครศรีอยุธยา
พระนครศรีอยุธยาครับ
อยุธยา
ครับผม
ค่ะ
แล้วคุณพี่เอามาเนี่ยดูครับเพื่อนๆครับ ดูฮะ เยอะแยะมากมายเลย แต่ละวันเนี่ยผมตรวจแบบนี้เยอะมากนะครับคุณพี่ขยับมาใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องกลัวนะครับ <laughs> เนี่ยแต่ละวันผมตรวจอย่างเงี้ยเกือบทุกวัน นะครับตรวจเกือบทุกวัน คุณพี่มีอาชีพอะไร
เก็บ
ทำงานเทศบาลอยู่
เทศบาลครับ
ทั้งสองคนเลยเหรอ
ผมขายผลไม้ด้วยครับขาย
ไม่ใช่ขายของ
คุณพี่ขายผลไม้
ของนะครับ ขายของครับ
แล้วทำเทศบาลยังไงอะใครทำอะ
นี่ทำเอง
นี่ครับ
พี่ทำได้อันเนี้ยมายังไงเนี่ยได้ทั้งหมดนี้มายังไง
ครับ
ขึ้นรถขยะ
ที่รถขยะ
ใช่
เขาไปเทแล้วเราไปคุยหรือยังไงครับ
ประมาณว่าหาของด้วยไง
เทบนรถอะครับแล้วก็หาของด้วย
สรุปแล้ว
ขึ้นรถขยะก็คือว่าหาของหาขวดนี่ไงบางทีมันก็เจอมาอย่างเงี้ย
ไม่ใช่น้องถามว่ามันเป็นลักษณะแบบว่าพี่ต้องขึ้นกับรถขยะไปไหม
ใช่ก็อยู่บนรถขยะ
ขึ้นไปครับติดรถขยะไปเลยครับเจอ
อ๋
ใช่
ถังแล้วก็ไปยก
อ
ใช่
โหแล้วมันปนกันอย่างเงี้ยแล้วพี่คัดยังไงอะฮะ
ไม่รู้
ก็คิดก็ฉีกตามถุงไงบางทีจะดูพวกขวดพวกอะไรอย่างเงี้ยบางทีเจอพวกเนี้ยพี่ก็จะแยกใส่เอียมไว้
บางทีก็เจอ
อ๋อก็แต่เทศบาลส่วนใหญ่เขาก็คัดกันมานะ
ครับ
ใช่
หลายๆท่านแถวๆนี้ก็มีเขาก็เอามาให้ผมตรวจด้วยเอ้ยเป็นเงินเป็นทองไหม ผมบอกเลยนะเท่าที่ผมมองนะครับ เนี่ย มัน มีที่แบบว่ามองแล้วมันใช่อยู่นะครับ ครั้งแรกที่ก้าวมาเลยเนี่ยผมมองเห็นแล้วนะครับคือแบบดวงดีมากๆนะครับดวงดีมากๆผมบอกได้เลยว่าคลิปนี้ จะคุยสมบัตินะครับในกองขยะ พี่คุยมากี่ปี
พี่ทำมา9 ปี
ทำมา9 ปีนี่คือสะสมมา9 ปีเลย
ไม่ถึงก็มีแบ่งขายไปบ้าง
ก็ไม่ถึงนะครับ
แล้วไปขายที่ไหน
ก็รับร้านไอ้พวกรถซื้อของเก่าอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นทองเหลืองแต่ก็จะเป็นทองเหลือง
อ๋อรถรับซื้อ อ๋อก็คือพี่รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นทองเหลืองพี่ก็ขายแต่พวกนี้คือเก็บสะสมเหรอ
ใช่
เก็บเอาไว้ครับ
ใช่
เก็บเอาไว้ ในเนี้ย วันเนี้ยพี่มาพี่คิดไหมว่ามันจะมีทอง คือหรือมาลุ้น
มาลุ้น
เอาเลยครับ
ถ้ามีจะโชคดีมากๆใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะคุยนะครับแล้วก็แยกให้แล้วพาไปเอ็กซเรย์นะครับเท่าที่ผมมองมีทั้งเงินนะครับแล้วก็ทองด้วยนะครับนี่คือเจอทองในกองขยะเลยนะผมบอกได้เลยนะครับ ไปครับ อ่ะพร้อมแล้วครับอันเนี้ยคัดออกมาแล้วนะครับนี่เจอเงินแล้วครับอย่างน้อยเนี่ยเจอขุมทรัพย์แล้วนะครับ เจอขุมทรัพย์แล้วอันนี้กี่ปีพี่สาวเก็บมากี่ปี
อันนี้ประมาณ4-5 ปี
4-5 ปีเลยนะเนี่ยทั้งหมดเนี้ย 4-5 ปีโอ้โหแล้วคุณพี่ดูเป็นไหมช่วยดูไหม
ไม่เป็นครับผมแค่เอาไปวางกับแม่เหล็กครับ
ไม่เป็น อ๋อ
มันติดหรือไม่ติดอย่างเงี้ย
เราใช้แม่เหล็กเป็นตัววัดก่อนก็คือใช้แม่เหล็กดูดแม่เหล็กเนี่ยจะสามารถดูดได้เพียง
ครับ ครับ
ส่วนผสมที่มีเหล็กนะครับอย่างพวกเงินทองแดงทองเหลืองนะครับแล้วก็นาคพวกนี้แม่เหล็กไม่สามารถดูดได้นะครับผมก็ต้องมาแยกกันอีกว่าเอ้ยมีทองเหลืองปนไหมมีทองแดงไหมอะไรเงี้ยแม่เหล็กไม่สามารถดูดติดเพราะฉะนั้น แม่เหล็กก็เป็นพื้นฐานขั้นต้นนะครับก็ดีเหมือนกันนี่เราคัดออกมาแล้วนะครับตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ทองเลยนะครับอลังการงานสร้างเงินก็ไม่ใช่เป็นทองแดงชุบแล้วก็ทองเหลืองนะครับทองเหลืองนะครับแบบนี้ นะครับทองปลอมแบบนี้แหละ ทองปลอมแบบนี้นะครับจะมีองค์ประกอบของทองแดงบวกกับสังกะสีถ้า2โลหะนี้นะครับ2แร่นี้รวมกันแล้วนะครับจะเรียกว่าทองเหลืองมันจะมีสีเหลืองๆคนก็จะมองว่าเฮ้ยผมเอาน้ำกรดกัดแล้วนะอะไรนู่นนี่นั่นแล้วนะยังเหลืองอยู่บางท่านก็คิดว่าเป็นทองแต่ว่าต้องมาพิสูจน์อีกทีนะครับนี่ที่ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นทองอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ แต่อันเนี้ยน้อยที่จะเป็นทองนะครับอันนี้น่าจะเป็นแท่งอะไรสักอย่างนะครับไว้ตอกทำนู่นทำนี่นี่คือทองเหลืองแหละแต่ว่าเนื่องด้วยอยากให้รู้ไงนะครับเพราะมันหนักนะครับเป็นการเรียนรู้ นี่ถ้าอันนี้เป็นทองนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย นะครับไปวัดเอ็กซเรย์เปอร์เซ็นต์กันครับพี่ไป
ค่ะ
ตอนนี้ลุ้นสุดๆนะครับแต่ที่ได้แน่ๆนี่คือเงินแล้วนะครับนี่คือเงินแล้วนะครับขายได้แน่นอนมาดูอันนี้กันก่อน นะครับ ผมคาดว่าเป็นทองเหลืองนะแต่ว่าหลายๆท่านจะเห็นสีที่มันเหลืองๆเห็นมีความน้ำหนักสูงอย่างเงี้ยก็จะคิดว่าเป็นทองกันนะเนาะ ออกมาแล้วนี่ครับ copper หรือทองแดงเนี่ย 83% แล้วก็มีสังกะสีอยู่ที่ 8.4% นะครับ มีตะกั่วด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่แล้ว นะครับไม่ใช่แล้ว โอเคอันนี้น่าลุ้นที่สุดเท่าที่คุณพี่เข้ามานะครับ มาแล้ว เอาละครับ นี่นะครับมีองค์ประกอบ นี่คือทองแดง 48% นะครับมีทองคำอยู่ที่ 37% แล้วก็มีเงินอยู่ที่ 6.7 นะครับสังกะสีอยู่ที่ 6.6 นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือองค์ประกอบของทอง 9K นะครับทอง 9K ก็คือมีส่วนผสมของทองอยู่นะครับนี่ได้เลยครับผมบอกได้เลยนี่คือทองคำนะครับจะให้บ้านเราเรียกก็คงเป็นนาคแหละนะครับแต่ถ้าเป็นต่างชาติก็จะเรียกว่าเป็นทอง 9K นะครับอันนี้โชคดีแล้ว นะครับ รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ตื่นเต้นเลยครับ
ตื่นเต้นเลยแล้วยังไม่รู้มูลค่านะยังไม่รู้มูลค่าเดี๋ยวเราไปเดากันเดี๋ยวเอ็กซเรย์ทุกอย่างก่อนนะครับ
ค่ะ
จากการเอ็กซเรย์นะครับเราสำเร็จแล้วนะครับมีเงินนะครับมีเงินนะครับแล้วก็อันนี้ไม่ใช่เลยนะครับอันนี้ไม่ใช่เลยอันนี้ก็ไม่ใช่นาคนะครับอันนี้ไม่ใช่นาคนะครับ อันนี้นะครับได้แค่อันนี้อันเดียว นะครับแล้วก็เงินนะครับจากเก็บมา5ปีจากกองขยะเดี๋ยวพี่เก็บตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะประเมินราคานะครับว่าคุณพี่จะได้อันเนี้ยกี่บาท จะขายได้เงินกี่บาทนะครับแล้วก็ส่วนเงินจะขายได้กี่บาทนะครับตอนนี้ใจชื้นขึ้นมาถูกต้องไหม เดาหน่อยเดาหน่อยว่าสร้อยเส้นนี้นะครับ จะได้กี่บาท ให้พี่เดาครับ
2 บาทได้ป่ะครับ
ถ้าเดาเป็นเงินล่ะถ้าเดาเป็นเงินเพราะมันคือ 38% คิดว่าจะขายได้กี่บาทครับ
จะถึง50,000ไหม
จะถึง 50,000 ไหมพี่ล่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะเราเอาคำของคุณพี่แล้วกันจะถึง 50,000 ไหมไปกันครับ นี่คือนาคนะครับอยู่ที่ประมาณเกือบ3 บาทนะครับเป็นนาคนะครับ 37% เท่านั้นนะครับหรือทอง 9K นะครับ K แปลว่ากะรัตนะครับ K ย่อมาจากกะรัตกะรัตคือความหนาแน่นของทองคำนะครับสูงสุด 24K คือทอง 99.99 นะครับแต่อันเนี้ยคือเกรดต่ำสุดแต่ว่าก็ขายได้นะครับเนื่องด้วยทำไมต้องทำต่ำเพราะว่าต้องทำให้เงาสวยแล้วก็แข็งทนทานต่อการใช้งานนะเป็นเครื่องประดับได้เช่นเดียวกัน ให้ผมประเมินหรือให้ผมหลอมเลยครับ
หลอมเลยก็ได้ครับ
หลอมเลยใช่ไหมครับอยากรู้ราคา
ครับ
ถ้าประเมินล่ะ
ถ้าประเมิน
มันราคาต่างกันไหม
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
มันอยู่ที่ว่าของคุณพี่มีน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คิดตามเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วไม่ได้อยู่ที่ว่านโมจะซื้อเหมาหรือว่าอะไรเงี้ยครับไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นอยู่ที่ของตรงหน้านี่แหละ
ครับลอง
นะครับไม่รวมทองแดงนะผมไม่ได้ซื้อทองแดง
ครับไม่เอาครับผม
<laughs> เอาไงดีลุ้นเลยไหมไปลุ้นเลยนะว่าจะได้กี่บาทไปกันครับ
เรื่อง
ละลายแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับคุณพี่จับดูอันนี้นาคนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยสะอาดเหมือนทองนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะตัดแกนกลางนะครับเพื่อเอ็กซเรย์นะครับว่ามีเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าเอ็กซเรย์ด้านนอกเนี่ยมันมีฝุ่นเยอะแล้วก็คราบสกปรกเยอะนะครับอาจจะไม่ได้เปอร์เซ็นต์ที่แน่ชัดชัดเจนนะครับเพื่อความโปร่งใสนะครับเราตัดเอ็กซเรย์แกนกลางให้นะครับคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับคล้ายๆเงินอันนี้เลย รอสักครู่นะครับ เปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วนะครับคุณพี่ครับ ได้อยู่ที่ทองแดง 52% แล้วก็ทองคำมีอยู่ 38% นะครับ ยินดีด้วยนะครับไม่ได้หายไปไหนเลย
ครับ
นะครับเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นด้วยเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเอ็กซเรย์กันต่อนะครับ รู้สึกไงบ้างตอนนี้
ตื่นเต้นเลยครับ
ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่ ลุ้นกันนะนี่บอกว่าอยากให้ถึง 50,000 ขึ้นไปนะครับ ตอนหลอม 45 กรัม เหลือ 45.3 เท่าเดิมเลย แทบไม่หายเลยนะครับ คิดเงินแล้ว ผลที่เราคอยนะครับคุณพี่ครับ สมบัติจากกองขยะที่เราหามา5 ปีเก็บสะสมมา5 ปีแต่อย่างอื่นก็ขายได้อยู่หมายถึงว่าขวดอะไรพี่ก็แยกใช่ไหมอ๋อดีเหมือนกันนะผมว่านะครับ นี่ครับที่ได้นะครับเพื่อนๆครับ 73,900 นะครับ 73,900 บาท เป็นไงบ้างสำหรับสิ่งที่เราไม่คาด
โอ้โหตื่นเต้นเลยครับ
นี่ซื้อทองได้บาทกว่าเลยนะได้อยู่นะพี่นะ อยากจะบอกอะไรบ้างเกี่ยวกับอาชีพของเรา ก็คืออาจจะเป็นอาชีพที่ต้อง ทนกับคนที่เอามาทิ้งนู่นนี่นั่นเยอะ
ใช่เหม็นด้วยแล้วมันก็ คืออาชีพของเรา
นี่คืออาชีพของเราเราทนได้
ใช่ทนได้อยู่แล้ว
อ๋อครับผมทนได้อยู่แล้วเลย
ค่ะ
นะครับขอบคุณมากพี่มาพี่ก่อนพี่มาเจอผมและทีมงานที่นี่เป็นไงบ้าง
น่ารักนะ
<laughs> ดีครับโปร่งใสดีครับไอ้นี่เนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
คุณพี่ครับยังไงก็ตามนะผมขอบคุณคุณพี่ทั้งสองท่านนะที่ ทำให้บ้านเมืองเราสะอาดแล้วก็ อาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยมันมีความสำคัญต่อประเทศทั้งนั้นแหละนะครับผมก็ขอขอบคุณและเป็นกำลังใจเก็บมาใหม่ได้นะผมยินดีนะครับคัดให้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะกี่ชิ้นก็ตามเอาบางคนเอามาเป็นกองนี้เลยผมก็คัดให้นะครับผมโอเค
ครับผม ครับ
มาเจอผมตัวจริงเป็นไงเหมือนที่นี่ไหม
น่ารัก
ก็
ใช่ดูในเพจแล้วว่าถึงได้อยากมา
อ๋อแล้วคุณพี่ล่ะครับ
ก็ผมก็ดูอะครับดูว่าผมก็ว่า
ครับ
ชวนมาเลย
รวมแล้วเขาโปร่งใสดีไม่อะไรให้ดูหมดทุกอย่างอะไรทุกอย่างครับ
ครับขอบคุณ
คือว่า
ยินดีด้วย
ครับผม
สวัสดีครับขอบคุณครับอย่าลืมดูคลิปตัวเองนะสนุกแน่นอนนะอาจจะออกข่าวด้วยนะ
ครับสวัสดีครับ